ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเปิดของฟรีกันดีกว่านะครับผมของฟรีก็คือฟีเจอร์เขียวนะฮะฟีเจอร์เขียวทั้งตัวแจกแล้วก็ตัวที่ได้จากอีเวนต์นะก็เป็นสองแพ็คที่เป็นตัวเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับผมแพ็ค encored Star นะครับผมก็ มันเป็นตัวเก่าอะนะ มันเป็นตัวเก่าอะนะโดยเฉพาะ part สองเนี่ยฟิวชั่นไปเลยนะครับผมนะทีมชาติกับสโมสร มาสองครั้งนะสอง ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี นี้มีใคร มีเนมาว่ะ เนมา มานี่ ซาร่านะครับผม มานี่ซาร่าในชุดนี้มิตูมะ ก็มานะคอสติสเนี่ยคนนี้เผื่อใครยังไม่มีนะ รีบจัดเลยนะครับผมคอสติสนะโอเคไป นะไปชุดนี้จะได้ใครอังกฤษก็เยอะเนมาก็ได้นะ <laughs> เนมาก็เจียมอยู่นะ นะฮะซาร่าก็ดีนะแต่ซาร่าก็มาบ่อยรอบก่อนก็ซาร่าปะ นะรอบก่อนก็ซาร่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่มีสโมสร มานี่เหรอ มาเน่หรือเปล่า เบอร์สิบเจ็ดในเรียบร้อยนะครับผมซาดิโอมาเน่ นะฮะโอเค เวอร์ชันนี้ ไม่ถึงร้อย เวอร์ชันนี้ไม่ถึงร้อยนะครับผมตัวร้อยมันจะอยู่ตัว Club Selection นะ นะโอเค อันนี้ผ่านไป อันนี้แพ็คนี้เหรอ แพ็คนี้มีใครแพ็คนี้น่าจะเจียม คิมมิกนะฮะ จูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมบุกโยซาก้า นะฮะ กรานาโชว่ะ นะครับผม เมนยูว่ะกรานาโชว่ะ มาริดมีใครมาริดมีโทนี่โครส นะฮะ โอเคแพ็คนี้น่าน่าน่าโดนว่ะ นะไป ไป ฟรีหนึ่งครั้งนะฮะจะได้ใครในแพ็คนี้กรานาโชเนี่ยได้เล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่นะ นะมา ได้ใคร ลีกไหนก่อน ลาลิก้าห้าดาว โทนี่ โครสเรียบร้อยแจ่มว่ะนะแจ่มว่ะ โอเค โทนี่โครสว่ะ นะถือว่าโอเคเลย นะ เก้าสี่โทนี่โครสเรียบร้อยสวยงามนะฮะสวยงามสวยงามโอเคนะครับผมไอดีนี้ผ่านไป นะไปต่อดีที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเค ไอ ดี ที่สองนะครับผมมา ไอ ดี ที่สองอาทิตย์หน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตัว nominating ให้มาแลกด้วยนะนะเพราะมันจะหมดอาทิตย์นี้ไง มันจะหมดอาทิตย์นี้ที่หน้าก็มานะครับผมลุ้นนี่แหละ ตัวไหนจะมาให้แลกนะครับผมมาให้ดีนี้ part หนึ่งสำหรับ อ่า encored Star นะฮะ ลีกเอิงว่ะ เฮ้ยเนมาดิ ขอ ใช่วะ เบอร์สิบสวยงามนะครับผม Neymar Jr นะฮะ เอาดี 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 เนมานะฮะ เจมเก้าห้าผมเวอร์ชันนี้นะ ตัว ตัว Showtime เท่าไหร่วะ เก้าหกวะ ตัว Showtime น่าจะเก้าหกนะฮะ Showtime ของฟรีอ่ะนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม แพ็คนี้เหรอ แพ็คนี้ใคร ใครก็ได้อะมา นะ ของฟรีใครก็ได้นะครับผม นะได้เนมามันก็มันก็โอเคแล้วนะ นะ ใคร ใครเอ่ย ห้าดาวไม่มีสโมสรใช่ ฮะทีมชาติอ๋อเบอร์เจ็ดอองตวนกริสมัน นะครับผมโอเค เสื้อชมพูเอ้ยหัวชมพู หัวชมพูมาแต่ไกลนะฮะพื้นหลัง พื้นหลังสวยนะครับผมสำหรับอองตวนกริสมัน นะฮะเป็นตัวที่ไม่ค่อยนิยมนะเก่งเก่งนะแต่เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นใครใช้อ่ะกริสมันอ่ะไม่ค่อยนิยมกัน นะฮะไม่ค่อยนิยมกันโอเคประมาณนี้สำหรับสองของฟรีสองครั้งนะนะสี่ครั้งสอง ไอ ดี นะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.